โหลสวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับ Minecraft อีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวภาคนี้ผมจะมาสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี นะครับ จะสร้างห้องส่วนตัวให้พวกเขานะครับ ก็นี่เพิ่งพา เอ็น พี ซี จากในหมู่บ้านที่เหลือรอดมาเข้ามาอยู่ในบ้านผมนะครับ ก็เหลืออยู่กี่ตัวนะ เหลือตอนแรกมันเหลืออยู่สี่ตัวนะครับ ผมเพิ่งให้มันมีลูกกันนะครับ ก็โอเคเนี่ยผมเจาะรูไว้ก็เดี๋ยวว่าจะสร้างที่อยู่ให้มันก่อนนะครับ ก่อนที่จะย้ายขึ้นไปด้านบน เพราะว่าเพราะข้างบนมันอันตรายนะครับ เนี่ยปิดสร้างประตูไว้กัน มีเด็กน้อยสองตัวนะครับ เดี๋ยวครับ ที่ขุดเลย ที่ขุดดิน อย่านี่ โอ้โอ้โอ้ sorry ไอ้หนู โอเค เดี๋ยวมันเริ่มขุดกันเลยนะครับผมว่าจะทำให้มันใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าแบบจะจะสร้างฟาร์มข้าวอัตโนมัติด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตแล้วกันครับ ตอนนี้ขอแบบสร้างที่อยู่ให้ เอ็น พี ซี ก่อนนะ เพราะว่าข้างบนก็แบบยังปักทอสได้อะไรยังไม่หมดเลยครับ เดี๋ยวโดนซอมบี้กินหมดครับ ก็เลยมาเพาะพันธุ์ในบ้านเราก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยแบบพามันออกไปข้างนอกครับก็จะเพาะ เอ็น พี ซี ไว้ในนี้ก่อนนะครับ ยืนมองเลย อ่ะ นะครับ มีคนมาแบบมาคอยเฝ้าแล้วด้วยนะ เห็นไหม ผู้รับเหมาอ่ะ เหมือนแบบมาดู เออ มาดูการสร้างของเรานะครับ นะ ยืนมองสี่ห้าตัวนะ โอ้ เหมือนจะต้องลงไปอีกนะ ว่า เออ ดูมันมอง <laughs> จะต้องขุดลงไปอีกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ creeper ระเบิดมันเป็นรูโดนใน เอ็น พี ซี ที่อยู่ด้านในต้องปิดไว้สักสองชั้นนะ เออ เดี๋ยวขุดลงไปเพิ่มดีกว่า ยืนมองอะไรอะ โอ้เกะกะจริงๆ ดูดิ โคตรเกะกะ เอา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 อะไรเนี่ยขุดดินต่อนะอืมฮึฮึโอ้ยรำคาญจังวะ มันไปอยู่อะไรนี้เนี่ย ที่อื่นไม่มีอยู่เลยไงวะ ฮะ อืมเกะกะจริงๆ โอเค อืม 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 ใช้ได้ เดี๋ยวจะขยายเพิ่มอีกหนึ่ง น่าจะไม่พอนะ เพราะว่าต้องขยายพัน เอ็น พี ซี แบบเยอะเลยอะ ก็ part นี้ก็จะแบบว่าขุดอย่างเดียวนะ อยู่แต่ในบ้าน introvert เป็น part introvert นะ ก็ เดี๋ยวผจญภัยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ part หลังๆดีกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ อยากสร้างนะ อยากแบบขยายพื้นที่อะไรเงี้ย ฟาร์มข้าวก็อยากขยายนะครับ อยากได้ฟาร์มอัตโนมัติด้วย แต่ว่าเดี๋ยวทำฟาร์มแบบ ก็เดี๋ยวขอตัดมาในตอนที่แบบวางพื้นเสร็จเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะนานนะ เพราะว่า นานอยู่แหละ กว่าจะ วางพื้นเสร็จนะ เดี๋ยวขุดเตียงมันเข้าไปวางเลยนะ โอเค ถือว่ายังไม่ได้วางกำแพงเลยนะ วางแค่พื้นเฉยๆเนี่ยขยายห้องกว้างอยู่นะ ใช้ได้อยู่ พอได้ใช้งาน โอเค เรามีกี่เตียงนะ โอเค เราค่อย เออ มีอยู่ แปดเตียงนะ เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่ม มันยืนทำอะไรกันนะ ฮะ นี่ วางใหม่ ให้หันเท้าเข้าหากัน เหมือนฟิลเหมือนนักโทษไงไม่รู้ เอ็น พี ซี ผู้น่าสงสารในเกมไหมครับ กดขยายเพิ่มนะ มันแคบไปอะ ขยายอีกสักหน่อยดี กว่านะท่านผู้ชม พวก เอ็น พี ซี มัน แบบ โอ้ย เกะกะจริงๆ พื้นด้วย เนี่ย เกะกะชิบหายเลยอะ ยืนมองหน้าด้วย เออ พูดถึงฟาร์มเหล็กอะ ฟาร์ม ไอ้ข้าวอัตโนมัติคือ เอาจริงๆนะผมยังสร้างไม่เป็นเลย เดี๋ยวค่อยไป ผมเคยดูคลิปเขาสร้างนะ แต่ว่าแบบ ยังไม่เคยได้ลองสร้างเองอะ ผมว่ายังไม่ค่อย เซียนเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft ด้วย เพิ่งมาเห็นแบบมันลดราคาแบบแล้วแบบ เออ แต่ก่อนแบบ เราเคยเล่น Minecraft กับเพื่อนนะ เคยเล่น Minecraft กับเพื่อน เคยดูแบบยูทูบเบอร์ เล่นนะ ก็เลยแบบ อยากย้อนความหลังเลยกลับมาเล่นซะหน่อย อืม โอเค ดูเป็น ดูแบบเป็นห้องขึ้นเยอะเลย พูดถึงแบบการสร้างบ้านเนี่ยแบบผมส่วนมากผมชอบสร้างใต้ดินนะ เหมือนแบบฟีลเหมือนเป็นตุ่นอะไรเงี้ยชอบเจาะชอบแบบ มุดไปในดิน แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ อุ๊ยเชี่ยไม่มืดวะอยู่ดีก็มืดเฉย ตกใจหมด โอเค อืม อืมมืดจังวะ ก็ยังไม่มืดดีวะ เดี๋ยวสิมีอะไรให้แลกปะ เฮ้ย อะไรอะ แลกยังมาเล่า โอ้ฝนตกนี่ โอ้บรรยากาศดีใช้ได้ อุดต่อดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะ ขยายตรงนี้เพิ่มอีกไม่ได้ขยายเลยไอ้ขุดเพื่อจะวาง กำแพงไม้ วางไม้บล็อกไม้ ไป ขุดลงไปด้วย ก็ part นี้ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเบื่อหรือเปล่านะเพราะว่าแบบ ขุดอย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยว พยายามจะชวนคุยแล้วกันนะครับ <laughs> พยายามชวนคุย โอเคขยายเพิ่มอีกสักหน่อย นี่โอเคแล้วขุดเพดาน เอ่อถ้าทุกคนมี ไอ้อะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับแบบ เพราะว่าผมก็ อยากแบบเออพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะว่า มีอะไรแบบอยากให้ผมทำไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไม่เคยเล่นดีกว่านานๆทีจะได้เล่นนะ Minecraft เนี่ย แบบพื้นฐานอะไรก็ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่โอเคครับผมก็เนี่ยครับ หลังจากที่ขยายมา ก็ขอตัดหน่อยนะ เพราะเดี๋ยว มันจะคลิปมันจะยาวเกินนะ เนี่ยทางลงเหมือง เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ไง เว้ย ขุดยากซะเลยดิ ผมว่าผมเผื่อไปเจาะไว้แล้วแบบลืมปักไฟแน่เลยปักท็อตอะ มันเกิดแน่ใช่ปะเออน่ะจริงด้วย ใส่ต้องปักท็อต เกิดสองตัวอ๋อ ยังว่าทำไมได้ยินเสียงซอมบี้ โอเคเดี๋ยวปักท็อตเพิ่มนะขุดออกด้วยเปลี่ยนเป็นไม้ อืม พูดถึงแบบฝนตกนี่ก็แบบช่วงนี้ฝนก็ตกหนักอยู่นะ อืม ก็แบบ แต่ว่าแบบที่ผมอยู่ก็คือแบบตกแบบโอ้ ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าก็น้ำไม่ท่วมนะ แต่ว่าแถบเชียงใหม่เนี่ยแบบเห็นเขาน้ำท่วมมันอะ ผมแบบโอ้โห ก็ แบบท่วมเอ้ยแบตจะหมดโอ้ยโอ้ย เอ่อพูดถึงไหนละก็แบบว่าผมเห็นข่าวอะแบบท่วมแบบโหชั้นสองเลยอะ แบบน่าสงสารมากเลย น่าเห็นใจนะ แบบ คือแบบเราไม่ได้น้ำท่วมเราก็แบบอยากจะช่วยนะแต่ว่าแบบ เออเดี๋ยวออกมาตัดไม้สักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวขอเร่งเวลานะเดี๋ยวพาไปด้วยเร่งเวลาไปด้วย เออเดี๋ยวกินเวลาของคลิปนะ นี่ นี่แบบปลูกต้นไม้ไว้เยอะอยู่นะแบบว่าขี้เกียจแบบตัดไกลอ่ะเออ นี่ก็ปลูกไว้ใกล้ๆอ่ะ แบบ เออทุกคนเป็นไหมแบบพอเวลาต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วมันชอบเป็นต้นใหญ่อ่ะไอ้เหี้ยแม่งตัดโคตรยากเลยอ่ะอุ๊ยพูดคำหยาบตบปากก่อน อืม ไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูดคำหยาบ โอเคก็แบบ เราเราต้องปีนใช่ไหมเออต้องปีนตัดอะไรเงี้ยต้องวางบล็อกตัดโอ้แบบน่าเบื่อมากเลย แม่งต้นใหญ่จะ บางทีถ้าตัดไม่หมดมันก็จะเป็นแบบ ต้นไม้ใบไม้ลอยอยู่กลางอากาศอะขัดหูขัดตามากอะ โอเคนี้เราเจาะเราเจาะพื้นลงไปด้านล่างนะเพราะว่าเราจะ ให้พวก เอ็น พี ซี มันทำฟาร์มนะ แบบให้ เอ็น พี ซี มันทำฟาร์มอะไรเงี้ยแบบให้มันแบบขยายพันธุ์กันเองเราแค่แบบมีหน้าที่แบบ ไปตัดขนแกะแล้วมาสร้างเตียงให้มันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ขยาย ลูกหลานของมันนะ เอาละครับผมหลังจากที่เราแบบ ทุ่มแรงทุ่มกายเพื่อที่จะสร้างห้องให้ เอ็น พี ซี ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ เออเสียงเสียงเด็กแว้นนะ <laughs> โอเคก็อย่าสนใจนะครับ ก็ ก็จะสร้างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะขยายเพิ่มนะ ว่าลูกหลาน เอ็น พี ซี ก็เยอะ น่าจะเยอะเลยแหละ โอเค ตักน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มด้านในกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเลย อืม ก็จะฟาง เออ ฟางอะไรนะ ทุย สร้างครับ เดี๋ยวจะสร้างฟาร์มอย่างนี้กันนะ เป็นฟาร์มเล็กๆก่อนนะ ให้พวก เอ็น พี ซี มันแบบ ปลูกข้าวให้กันเองอะไรเงี้ย แต่คือผมจะไม่ยุ่งนะ มันจะไม่ใช่ฟาร์มของผมเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คือจะให้แบบ เอ็น พี ซี แบบ manager เองเลยนะครับ แบบว่าคอยดูแลกันเอง ผมก็แค่แบบมีหน้าที่แบบ คอยขยายฟาร์มให้นะครับ คอยขยายที่อยู่ เพราะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะใช้งานพวกเขานะครับผม ถือว่าเป็นความคิดที่ชั่วร้ายมากครับ เดี๋ยวจะสร้างฟาร์มกันทีนี้นะ โอเค เดี๋ยว นี่ขนาดแบบคิดว่าแต่จะใหญ่แล้วนะ แต่ก็ไม่พอ เดี๋ยวสงสัยต้องขยายฟาร์มเพิ่มนะ ขยายพื้นที่อยู่ ครับ อืม ใช้สมองแป๊บ โอเค เดี๋ยวขุดตรงนี้นะ วางน้ำ เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นในนี้แล้วกันนะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นกรอบ เป็นขอบนะ จะได้สวยงามนิดนึงนะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนิดหน่อย โอเค พอดูได้นะ ใช้ได้ เอ้ย เหมือนน้ำมันจะเอียงๆนะ เดี๋ยวนะ อืม เอาเมล็ดมาก่อน ปึ๊บ แล้วก็พั่ว พั่วอยู่ไหน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทองมาโยนเล่นทำไมล่ะ ไหนเอ่ย เอาพั่วอยู่ไหนวะ เงี้ยว อย่าบอกนะว่า ขาใหม่ก็ได้ เหมือนจะเอาไปไว้ข้างนอกนะ อ๋อ หินไม่พอ โอเค ขอหิน เซตหนึ่ง มาได้ละ เคี้ยวเกี่ยวข้าว โอเค นี่เลย เฮ้ย เหมือนว่า น้ำมันจะไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ฝั่งนี้มันสิก่อน เราย้ายน้ำก่อน ปึ๊บ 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 โอเค อ้าว เอ้ย โอ้โห อืม เล่นโทรศัพท์มันยากเย็นจริงๆ โอเค เดี๋ยวเอาเมล็ดนะฮะ ก็ โยนให้เลย อ้าว ทำไมมันไม่ปลูกอ่ะ หืม ทำไมไม่ปลูกอ่ะ เอ้า เสียเมล็ดให้มันฟรีอ่ะเนี่ย กำ ไม่อะไรมีอยู่ เอ้า ทำไมมัน มันไม่ยอมปลูกให้เราวะ หรืออะไร ยังไง ปลูกให้ก็ได้วะ เอานี่ไง เอาเมล็ดข้าว ไปด้วย โอเค ก็ ทำแบบลวกๆไปก่อน โอเค เองดูแลกันเองนะ อืม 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 ทำอะไรดีวะ คิดไม่ออก เดี๋ยว กำลังงงๆ เอาเหล็กเก็บก่อน เหล็กก็ยังไม่ได้เผา เพราะว่า เอ่อ แร่ เนี่ยผมสงสัยมาก ไอ้แร่ทองแดงนี่มันเอาไปทำอะไรวะ เล่นเวอร์ชันก่อนเนี่ยไม่ค่อยจะมี ไม่เคยใช้ด้วย วางเตียงของเรา เตียงเราเอง เฮ้ย โห มาลงมาลิงก์ เตียงข้าเว้ย โอเค หิวอาหารจัง เอาแอปเปิลมากินก่อน งำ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  งำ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  เออ อิ่มแล้ว โอเค ก็ฟาร์มก็ เดี๋ยวผมว่าอนาคตน่าจะต้องขยายแหละ อาจจะเป็น part เอ๊ะ ไอ้นั่น golem อืม ตะวันแบบสองหน้าสองตา ร้อนเชียว เนี่ยแบบก็ขยายแบบไล่ปักไฟรอบๆหมู่บ้าน ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ ที่แบบว่าซอมบี้แบบไม่เกิดแถวๆเนี้ย เฮ้ยน้องเต่า ยังไงฟาร์มข้าวของเรา โอ้มันโตหมดละ โอเค ปั๊บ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  นี่ได้ wheat มาเยอะเลยอะ ปั๊บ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  ได้มายี่สิบห้านะ ยี่สิบหก ปลูกคืนด้วย เหมือนเราแบบ เป็นแบบผู้ยึดครองอะไรเงี้ย มายึดฟาร์มหมู่บ้านเฉยเลย เออ ขออาศัยหน่อยละกัน นี่ไง wheat ในกล่องนี้เราก็มีเยอะอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเอาไปทำขนมปัง เนี่ยผมสร้างทางเดินไว้ด้วยนะ เท่ป่ะ เดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวจะ ขยายฟาร์มหมู ขยายฟาร์มไก่ part นี้ก็แบบว่าสร้างให้คนในหมู่บ้านก่อนนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ แบบว่าไม่น่าเกลียด แต่ผมงงว่าทำไมมันไม่ยอมไปปลูกข้าวให้อะดิ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย โอเค ก็เก็บของก่อน ของเยอะเชียวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองอ่ะ อือหือ ตักไปกดอะไรมั่วมาเนี่ย โอเค นี่นี่ได้ละ โอเค ก็ part นี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม มีอะไรติชมได้นะครับผม คอมเมนต์ไปแล้วจ้า